สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมการรีวิวรถเอเวอเรสต์รุ่นไทเทเนียมพัทนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,724,000 บาทนะคะ แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ ราคาจะบวกขึ้นมาอีก 12,000 บาทนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีติดตั้งอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ดีไซน์พิเศษนะคะ เน้นเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องบันทึกกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีกล้องหน้ารถนะคะ พร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดด้านหน้ารถนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหลักตะแกรงหน้านะคะ เป็นแบบรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ ตัวนี้ให้แสงสว่างเป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ หรือเรียกกันง่ายๆอย่างว่าเป็นไฟ C cam นะคะ ตัวนี้ ส่วนด้านล่างของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะคะ เซ็นเซอร์หน้าอีก 4 จุดให้กับลูกค้านะคะ แล้วพิเศษสุดเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งคาโต้นะคะ ตัวนี้ดีไซน์พิเศษดูหรูแล้วก็ดูสปอร์ตนะคะดำแดงขาวเลยนะคะ ตัวนี้ทำรถดูมีมิติดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้ มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ ตัวนี้มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เริ่มจากตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็ส่วนล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55 R20 นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็น ล้อขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ยึดเกาะติดถนนได้ดีนะคะ ตัวนี้เป็นเบรก ABS นะคะ ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างเป็นแบบ monotube นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Bi Turbo นะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะคะ ตัดด้วยโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมกับที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กล้องด้านข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็พร้อมไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ เวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ ขึ้นลงรถในยามค่ำคืนนะคะ จะมีไฟส่องสว่างให้ด้านข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ราวหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งฟิล์มนะคะ ตัวนี้แล้วก็มือเปิดเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับ ระบบกุญแจแบบ smart key นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายนะคะ ตัวนี้ด้านข้างนะคะ อักษรอะคริลิกคำว่าไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้มากับตัวรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็บันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ สีดำตัดด้วย เงินนะคะ ตัวนี้แล้วก็เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังมีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ เริ่มจากสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกเป็นแบบ LED ขนาดใหญ่นะคะ เวลาลูกค้าเหยียบเบรกจะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนหลังโลโก้ฟอร์ดนะคะ แล้วก็อักษรอะคริลิกตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้าขนาด 12 นิ้วนะคะทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังอีก 4 จุดนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็แม่นยำอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ดีไซน์พิเศษขนาดใหญ่นะคะ บ่งบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้แล้วก็ประตูท้ายของเขานะคะ ตัวนี้เป็นแบบ kick sensor นะคะ เปิดแบบใช้เท้า เตะด้านล่างก็ได้ เปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษสุดเลยนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตท่อคู่นะคะทำให้รถดูหรูแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้แต่งแบบเท่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ตัวชุดสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสเกิร์ตแบบไหนชุดแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับทางเซลล์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าภายในรุ่นนี้น่าใช้งานขนาดไหนนะคะสำหรับเจ้าตัว EVEREST Titanium Plus นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ปรับไฟฟ้าอีกเช่นกันนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ภายในของเขานะคะจะเป็น เบาะเป็นเบาะพารีนนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวหน้าจอ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะมีขนาด 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางก็ขนาด 12 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เป็นแบบ Electronic Shifter นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า Wireless Charger แบบไร้สายนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้แล้วก็พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายนะคะ ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเลยนะคะ ลูกค้าจะใช้งานได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ทักมาสอบถามข้อมูล กับหน่อยได้เลยนะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรและก็ ID Line ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้ไหมออกได้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บริการส่งรถให้กับลูกค้าถึงที่นะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอฝากเจ้าตัว EVEREST Titananium+ คันนี้ไว้ให้กับลูกค้าทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ